นิทานคลังปัญญาเล่มหนึ่งตอนที่เก้า ตอนขายปัญญา มีพ่อค้าคนหนึ่งทำการค้าอยู่ต่างแดน ในช่วงก่อนปีใหม่ขณะที่เขากำลังรีบเดินทางกลับบ้าน เกิดนึกอยากจะซื้อของขวัญไปฝากภรรยา ระหว่างเดินอยู่บนถนนอยู่นั้น ไม่รู้ควรซื้ออะไรดี ทันใดนั้นเหลือบไปเห็นร้านค้าอยู่ร้านหนึ่ง ภายในร้านดูแล้วโล่งๆไม่มีสิ่งของใดๆ มีเพียงชายชราคนหนึ่งนั่งอยู่ในนั้น ป้ายที่ติดอยู่หน้าร้านเขียนว่าขายปัญญา เขาจึงเดินเข้าไปด้วยความแปลกใจ แล้วถามชายชราว่า ปัญญามีขายด้วยหรือ มีสิ ถ้าอย่างนั้นขายเท่าไหร่ครับ สโลกแห่งปัญญาหนึ่งบท ทองคำสิบชั่ง ทำไมแพงแบบนี้ เอาล่ะ ถ้างั้นซื้อหนึ่งบทก็แล้วกัน ก่อนที่ชายชราจะมอบบทสโลกให้เขาได้อ่านให้ฟังก่อนหนึ่งรอบ ดังนี้ว่า เดินหน้าสามก้าว คิดใคร่ครวญ ถอยหลังสามก้าว ควรคุ้มคิด ยามโกรธแค้นพึงรู้ขบคิด พิจารณา ดับไฟโทสะได้บังเกิดความสิริมงคล แล้วชายชรายังกำชับเขาว่า จงจำไว้ต่อจากนี้หากเจ้าเกิดโทสะ จงนำสโลกบทนี้ขึ้นมาท่องก่อนหนึ่งรอบ พ่อค้ากล่าวว่า แค่สี่ประโยคคุ้มกับทองคำสิบชั่งแล้วหรือ ไม่คุ้มค่าเลย ท่านหลอกลวงคิดกำไรเกินควรมากไปแล้ว พ่อค้าพูดอย่างไม่พอใจ ฮ่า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  ชายชราหัวเราะ พ่อค้าคนนี้เห็นว่าฝ่ายตรงข้ามนั้นเป็นผู้สูงวัยแล้ว อีกทั้งไม่สะดวกที่จะต่อล้อต่อเถียงด้วย จึงซื้อโฉลก อ่า สโลกนะผม ด้วยบทนี้ไปอย่างเสียไม่ได้ แต่รีบเดินทางกลับบ้าน กว่าพ่อค้าจะเดินกลับบ้าน มาถึงบ้านก็ดึกสะงันแล้ว มองเห็นภรรยาของตน นอนหลับสนิทแล้ว แต่ข้างเตียงกลับมีรองเท้าวางอยู่บนพื้นสองคู่ คู่หนึ่งเป็นของผู้หญิง อีกคู่หนึ่งเป็นของผู้ชาย ในใจฉุดคิดขึ้นมาว่า ช่างเป็นหญิงที่ไร้ยางอายเหลือเกิน ถือโอกาสตอนที่ฉันไม่อยู่บ้าน ทำเรื่องชั่วร้ายแบบนี้ จึงบันดาลโทสะเดินตรงลี้ไปที่ห้องครัวทันที หยิบมีดหั่นผักขึ้นมา หวังจะฆ่าหญิงโฉดชายชั่วคู่นี้ ขณะที่กำลัง ยื่นมือขึ้นนั้น ทันใดก็คิดถึงบทสโลกที่ชายชราขายให้กับเขา จึงท่องพึมพำเบาๆ เดินหน้า สามก้าว คิดใคร่ครวญ ถอยหลังสามก้าว ควรคุ้มคิด แล้วเดินถอยเข้าออก อยู่คนเดียวอย่างนั้น เสียงฝีเท้าทำให้ภรรยาตกใจตื่น เห็นสามีตนก็พูดว่าท่านพี่ทำไมถึงกลับมาดึกดื่นป่านนี้ล่ะ บนเตียงยังมีใครอีกหรือ สามีถามด้วยความโกรธสุดขีด ไม่มีใครนี่ ภรรยาตอบ ถ้าอย่างนั้นรองเท้าคู่นี้เป็นของใคร วันนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่า ฉันรอท่านพี่อยู่นานก็ยังไม่กลับมา เพื่อความพร้อมหน้าพร้อมตาและเป็นสิริมงคลของครอบครัว ฉันทำได้แค่เพียงเอารองเท้าคู่ใหม่ของท่านพี่มาวางไว้ที่ข้างเตียง ยังไงล่ะ ต่อภรรยาตอบ พ่อค้าเมื่อได้ฟังภรรยาพูดจบ ดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ตนไม่ได้ทำความผิดร้ายแรงออกไป ครั้งแล้วก็ฉุกคิด คิดถึงโฉลกแห่งปัญญาบทนี้ อดร้องเสียงดังออกมาไม่ได้ว่า ดีจริงๆ ดีจริงๆ มีคุณ มีคุณค่าเหลือเกิน ซื้อด้วยทองคำพันชั่ง ก็ยังคุ้มค่า การดับไฟโทสะลงได้ ช่างเป็นสิริมงคลอย่างแท้จริง บทวิเคราะห์ ปัจจุบันในสังคมที่วุ่นวาย อารมณ์ของคนต่างฉุนเฉียว หุนหันพลันแล่น พาลโกรธได้ง่าย อารมณ์ความโกรธแค้นนั้น นอกจากจะทำลาย ซึ่งจิตใจแล้ว ยังทำลายสุขภาพร่างกายอีกด้วย รวมถึงอาจทำให้เสียงานใหญ่ได้ ดังนั้นเราควรเรียนรู้ว่าจะดับไฟโทสะในจิตใจได้อย่างไร เรียนรู้การควบคุมอารมณ์ของตนเอง จึงจะสามารถเปลี่ยนแปลงความขัดแย้งให้เกิด เป็นสัมพันธ์ไมตรีที่ดีงามได้ พระพุทธจี้กงเมตตา ครอบครัวคือสังคมเล็กๆกลุ่มหนึ่ง และกลุ่มผู้ศึกษาบำเพ็ญธรรมเป็นสังคมใหญ่ เมื่อทุกคนได้มาอยู่ร่วมกัน จึงยากที่จะหลีกเลี่ยงในความคิดเห็นที่ขัดแย้ง คำพูดเสียดสีหรือการกระทบกระทั่งเข้าใจผิดกัน ดังนั้นเมื่ออยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ควรรู้จักที่จะฝึกความอดทนอดกลั้น เหตุและผล เหตุ กษัตริย์กับขุนนางหากไร้ซึ่งขันติต่อกัน ผลจะทำให้เกิดการเจรจาก่อกบฏขึ้น เหตุ พ่อกับลูกหากไร้ซึ่งขันติต่อกัน ผลจะทำให้เกิดเรื่องราวความวุ่นวายขึ้น เหตุ สามีกับภรรยาหากไร้ซึ่งขันติต่อกัน ผลจะสูญเสียความสมานฉันท์ เหตุ พี่กับน้องหากไร้ซึ่งขันติต่อกัน ผลจะเกิดการทะเลาะวิวาทกัน เหตุ เพื่อนกับเพื่อนหากไร้ซึ่งขันติต่อกัน ผลจะกลายเป็นศัตรูกัน มีขันติเพียงครั้งพลั้น ก่อมงคลนับพัน ย่อมถดย่อมถอยหนึ่งก้าว เพิ่มพูบุญวาสนาเป็นทวีคูณ อดทนต่อการทำบาปหนึ่งส่วน เพิ่มพูบรรยากาศแห่งความเป็นสิริมงคลได้อีกหนึ่งส่วน อดทนต่อความอาฆาตแค้นหนึ่งส่วน เพิ่มพูความสมานฉันท์ได้หนึ่งส่วน อดทนต่อโทสะความโกรธได้หนึ่งส่วน เป็นการเพิ่มพูบรรยากาศสิริมงคลขึ้นหนึ่งส่วน ดังนั้นเมื่อมีขันติ คลื่นลมก็จะสงบ ถอยหลังอีกหนึ่งก้าว สามารถมองเห็น ท้องทะเลและผืนฟ้าได้กว้างไกลมากขึ้น มีขันติธรรม คือผู้ยิ่งใหญ่ รู้ฝึกการเสียเปรียบ คือวาสนา นะผม ตอนที่เก้าก็จบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อตอนที่สิบกันเป็นตอนสุดท้ายแล้ว ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ